สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 026879999
และวันนี้ค่ะพูดคุยกันนะกับนักวิเคราะห์ค่ะคุณวรุษรุ่งขำนะคะซึ่งเป็นนักวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures คุณวรุษสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุนีนาถครับ
ค่ะพูดถึงราคาทองคำกันนิดหนึ่งซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมที่คิดภาพตามและติดตามตัวเลขของสหรัฐซึ่งก็ปรากฏว่าทองคำนี่ดูเหมือนว่าจะ ปรับลดลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ครับใช่ครับทิศทางในระยะกลางกับระยะยาวตัวทองคำเนี่ยยังเป็นในส่วนของทิศทางขาลง
ค่ะ
ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยเมื่อวานนี้ตัว GDP ก็ออกมาดีกว่า เกินคาดนะครับ โดยออกมาประมาณ 3.6% จากคาดการณ์เนี่ยประมาณ 3.1% นะครับตัวนี้ก็ยังเป็นปัจจัยกดดันตัวราคาทองคำอยู่แต่ว่าตัวราคาทองคำเนี่ยยังได้รับปัจจัยหนุนนะครับจากสกุลเงินดอลลาร์ที่มีการอ่อนค่าลงหลังจากตัวดัชนีดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีการ ขอโทษครับหลังจาก สกุลเงินยูโรเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับจาก ตัวนายมาริโอ ดากี้เนี่ยมีการคงนโยบายการเงินไว้ตามเดิมนะครับ
ค่ะ นี่ก็คือเป็นปัจจัยบวกที่มีเข้ามาแต่ก็ดูเหมือนว่าปัจจัยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนี่นักลงทุนน่าจะให้ความสำคัญมากกว่าไหมคะคุณวรุษคะในมุมมองนักลงทุนจริงๆ
ใช่ครับ ในคืนนี้นะครับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยมีการประกาศในส่วนของเดือนละครั้งแล้วก็ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนจับตาดูว่าตัวสุดท้ายแล้วตัวมาตรการ QE เนี่ยจะยังดำเนินต่อไป ได้อีกนานเท่าไหร่นะครับก็เลยยังคงใช้ในส่วนของตัวเลขของตลาดแรงงานดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยชี้นำในตัวนโยบายมาตรการ QE นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าตัวเลขฝั่งสหรัฐออกมาดีมาตรการ QE อาจจะมีการชะลอได้ภายในเร็ววันตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยลบกับตัวราคาทองคำนะครับแต่ว่าถ้าตัวเลขออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ตัวนี้จะกลับมาเป็นปัจจัยบวกและก็หนุนตัวราคาทองคำครับ
ค่ะคุณรุตมีข้อมูลหนึ่งที่อ่านเจอจากข่าววันนี้นะคะแล้วเชื่อว่าท่านนักลงทุนที่ติดตามก็น่าจะรู้สึกสงสัยเหมือนกันก็คือการที่มีโบรกเกอร์ต่างชาติอย่าง UBS ออกมาคาดการณ์ยาวไปถึงราคาทองคำในปีหน้าซึ่งบอกว่าราคาเนี่ยมีการปรับลดลงไปถึง 1,200 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์และยังบอก message อีกนิดนึงว่าไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่จะทำให้ทองคำปรับขึ้นราคาได้อีกแล้วตรงนี้ YLG มีมุมมองยังไงบ้างคะ
ครับก็เป็นการคาดการณ์จากโบรกเกอร์ในส่วนของต่างประเทศนะครับจริงๆแล้วในส่วนของราคาทองคำเนี่ย จะมีปัจจัยในส่วนของปัจจัยหลายตัวเข้ามากระทบนะครับแล้วก็อาจจะดูจากปัจจัยในส่วนของปัจจัยทางเทคนิคเข้ามาประกอบนะครับในส่วนของ UBS เนี่ยเป็นการปรับลดจากระดับ 1,325 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมาเหลือที่ระดับ 1,200 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยให้เหตุผลในลักษณะที่ว่า มาตรการกระตุ้น QE เนี่ยมันอาจจะหายไปนะครับดังนั้นเนี่ยปัจจัยบวกในตัวทองคำอาจจะหายหรือชะลอไปแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามันมีปัจจัยอื่นเข้ามากระทบหรือเข้ามาหนุนเนี่ยพอราคามีการย่อตัวลงมามากๆหรือว่าใกล้ราคาที่เป็นต้นทุนหน้าเหมืองนะครับอาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในตัวตลาดทองคำนะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยหนุนพยุงตัวราคาทองคำเอาไว้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อีกหนึ่งประเด็นที่จะพูดถึงก็คงจะไม่ได้คือทิศทางค่าเงินบาท กับราคาทองคำที่เป็นตัวสปอตนะคะ เพราะว่าเงินบาทก็ดูเหมือนจะมีแนวโน้มอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องตรงนี้มุมมองแล้วก็รวมไปถึงกลยุทธ์การลงทุนแง่นักลงทุนไทยที่ลงทุนในทองคำมีคำแนะนำยังไงดีคะ
ครับ ในส่วนของตัวค่าเงินบาทนะครับทิศทางหรือแนวโน้มเนี่ยยังมีทิศทางที่จะอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับเนื่องจากปัจจัยทางด้านการเมืองยัง ไม่ได้ชัดเจนมากนักนะครับแล้วก็จะเห็นเลยว่าเงินบาทวันนี้นะครับมีการขึ้นมาอ่อนค่าแต่ระดับสูงสุดเนี่ยที่ระดับ 32 บาท 37 สตางค์ก็ถือว่าอ่อนค่าระหว่างวันขึ้นมาประมาณเกือบ20 สตางค์นะครับตรงนี้ยังแนะนำนักลงทุนนะครับถ้าเป็นนักลงทุนที่มีการรับความเสี่ยงได้อาจจะดูในส่วนของกรอบราคาต่างประเทศที่ระดับ 1,210 ถึง 1,200 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าราคามีการย่อตัวลงมาและตั้งฐานได้เนี่ยอาจจะมีการเข้าไปเปิด long position หรือสะสมบางส่วนโดยใช้เงินลงทุนไม่มากจากเงินที่มีอยู่นะครับและตัวราคาเนี่ยมีการดีดขึ้นมาอาจจะมีการปิดสถานะทำกำไรบริเวณกรอบแนวต้านตั้งแต่ระดับ 1,240 และก็กรอบแนวต้านสำคัญที่ระดับ 1,250 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับแต่ว่าถ้าราคาเนี่ยเกิดขึ้นไปยืนเหนือระดับ 1250 ได้แนวโน้มในระยะสั้นเนี่ยจะเริ่มกลับมาเป็นบวกอีกครั้งตรงนี้สามารถถือต่อได้นะครับแล้วก็น่าจะ ได้รับปัจจัยหนุนจากตัวสกุลเงินบาทเข้ามาหนุนแล้วก็ช่วยพยุงราคาทองคำไว้ส่วนหนึ่งครับ
ค่ะก็น่าจะชัดเจนสำหรับทองคำนะคะมาดูในส่วนของ Set 50 กันบ้างค่ะประเมินวันทำการสุดท้ายของสัปดาห์นี้คำแนะนำกลยุทธ์การลงทุนแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะ
ครับยังคงแนะนำเหมือนเดิมนะครับในส่วนของตัว Set 50 Index Future อาจจะใช้กลยุทธ์การลงทุนเป็นการลงทุนระยะสั้นนะครับโดยหากดัชนีมีการย่อตัวลงมาเนี่ยให้จับตาดูในส่วนของโซนตั้งแต่ระดับ 923 ถึง 915 910 ขอโทษ 923 ถึง 911 จุดนะครับถ้าตัวดัชนีมีการย่อตัวลงมาแล้วเริ่มมีแรงรับซื้อเนี่ยอาจจะมีการเข้าไปเปิดรถบริษัทหรือเข้าไปซื้อบางส่วนเพื่อหวังจังหวะดีดตัวเล่นสั้นนะครับสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยพอดัชนีดีดตัวขึ้นมา 938 ให้มีการปิดสถานะทำกำไรไปก่อนแต่ว่าถ้ารับความเสี่ยงได้มากขึ้นอาจจะไปรอลุ้นที่แนวต้านระดับถัดไปที่ระดับ 945 ครับ
ค่ะได้ค่ะท่านนี้ขอบพระคุณมากนะคะคุณวรุษ
ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะนั่นคือมุมมองนะคะจากนักวิเคราะห์ของ YLG ค่ะเราจะมาเริ่มต้นดูกันที่ทองคำนะคะซึ่งมุมมองแล้วก็ประกอบกับประเด็นที่ถามคุณวรุษไปก็คือตอนนี้ราคาทองคำก็เป็นการเคลื่อนไหวในทิศทางขาลงนะคะแล้วก็ประกอบกับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนั้นออกมาดีเกินคาดเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ออกมาจะส่งผลต่อราคาตัวสปอตในระดับโลกแต่หากดูกันในแง่ของเงินบาทเองคุณผู้ชมคะเงินบาทนั้นมีแนวโน้มอ่อนค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องเนื่องจากสถานการณ์การเมืองเองยังไม่ได้นิ่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตอนนี้สามารถลงทุนในทองคำได้ไหมคุณอรุณก็ให้กรอบแนวรับแนวต้านเอาไว้เนี่ยนะคะ 1,240 คือแนวต้าน แนวรับคือ 1,210 กลยุทธ์สามารถทำได้แต่ต้องเล่นสั้นแล้วก็เข้าเร็วออกเร็ว โดยหากเราเห็นราคาย่อลงมาแถวๆประมาณ 1,210 หรือ 1,200 คุณผู้ชมที่สนใจอยากจะลงทุนในทองคำสามารถเข้าไปเสี่ยงในการเปิด position long ได้นะคะ แต่ก็ต้องมีจุดตัดสินใจด้วยก็คือถ้าไปเปิดแถวๆนี้ 1,200 หรือ 1,210 เนี่ยนะคะ แล้วเห็นราคาดีดขึ้นมาแถวๆประมาณ 1,240 ก็คือชนแนวต้านหรือ 1,250 ให้ปิด position ขายทำกำไรออกมาก่อน เพราะเหตุผลก็คือว่าถ้าราคาทองคำยืนเหนือ 1,250 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ไม่ได้ ทิศทางยังคงเป็นขาลงอยู่ แต่ถ้ายืนเหนือได้ นั่นแปลว่าโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปต่อยังคงมีอยู่นั่นเองค่ะ ส่วน Set 50 Index นะคะ กลยุทธ์การลงทุนสำหรับวันทำการสุดท้าย แนวรับแนวต้านให้ไว้ แนวรับก็คือ 917 แนวต้าน 938 กลยุทธ์ในลักษณะคล้ายๆกันค่ะ ถ้าเห็นดัชนีลงมาแถวๆประมาณ 923 ถึง 911 สามารถที่จะเสี่ยงเปิด long position ได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องมีจุดตัดสินใจ โดยจุดที่ให้ไว้ก็ประมาณ 938 นั่นเองค่ะ ก็ให้ไว้ประมาณ 10 จุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็นิดนึงอย่าลงทุนจนหมดนะคะ ก็ถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้นี้ต้องย้ำกับคุณผู้ชมด้วย ก็สามารถที่จะเข้าไปลงทุนได้ค่ะ มาดูกันที่ภาพรวมการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นไทย